มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาที่ดอกบัวเด้อ
<laughs> ไม่จอนโฆษณาเลยพี่น้องเอ้ย เอาโปรโมทนะโปรโมทนะโฆษณาด้วย <laughs> โปรโมทด้วยไม่จอน
มาเด้อมาที่ดอกบัวจะไปดีเด้อดอกบัวในน้องเลยเด้อมาขายชุดได้
เด้อ บ่ได้เสียเงินเสียคำดอกพี่น้องเพิ่นให้กินฟรีเพราะว่า อ่าคนรู้จักกันพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เรากำลังสิไปอ่าไปยังไม่จอน
ไปที่ดอกบัว
ซื้อดอกบัวหมากบัวละวะ
ดอกบัว
<laughs> หมากบัว
ดอกดอกบัว
หมากบัว
หมักบัว
แมน <laughs> ไป มาต่อ อี พี สามพี่น้อง อี พี สองเนาะเมื่อกี้นี้ลงไปแล้วพี่น้อง โดยโหพี่น้องเพิ่นสิพาประเทศไปซื้อก่อนพี่น้อง ไกลบ่แม่จอน
มันได้เหือละ
บ่ คือสิบ่ไกลไปไหนแล้วเนาะ
เด้อ
เปิดแล้วบ่ไม้นครเสือมึงฮะ ยังบ่ยะ เปิดแล้วเปิดแล้ว
เบื่อหรือบ่
แม่นบ่เบิ่งฮะปินมาดู
เนาะ
<laughs> เอาได้แล้วไป ยังบ่ดังพี่น้องเอ้ย
ก็เมื่อยเลย
คลิปแรกถ่ายนี่บ่ดังพี่น้อง อ่าประเทศบ่ได้ลงซ้ำพี่น้องลงคลิปอ่า ที่สองพี่น้องเมื่อกี้นี้ หลายมีอยู่บ่เนาะ เห็นแตะเกาลาไปขายอยู่บ่
ขายอยู่เลย
ซื้อจากพันเด้พี่น้อง เจ้าเคยซื้ออยู่บ่แม่จอน
ซื้อ
อ๋อเรามาขายดิ
เด้อ
โอ้ อ่าบ้านน้องแพรวอีกแล้วพี่น้อง โอ้เย็นเนาะเย็นเนาะ เย็นสบาย อ้าเขางามแท้นี่
มึงหยาลาย
ใส่งัวจะง่ายแล้วบ่งัวมัน
ง่ายแล้วง่ายเช้า
กินน้ำกินในแล้วบ่
หมกิน
บ่กิน งัวยังบ่กินน้ำ
ไม่กินได้เพื่อนเราบ่
ฮะ
เพื่อนเราบ่
อ้าวเราอยู่ใช่สะ
เพื่อนผู้
เพื่อนสีเขียวโห แม่นบ่ เพื่อนแม่นกบ่สีเขียว เด็ดพี่น้องมันนี่ก็ได้ แถวนี้บ่จะมากันกบกะ
วันนี้ชานี่
ผมมีบ่
บ่ได้เงียง
มันมันหกเนาะ
นกคู่กันโหเชือกบ้องโห
อืมในสวนพี่น้องเหมือนกัน
บนเขานกแพ้วเปล่าขามโห
โดย เด็กในสวนบรรยากาศ อันนี้มันอ่า มีแต่ป่าหญ้ากบมันบ่ค่อยอยู่เนาะแม่จอน
โดย
บรรยากาศพี่น้องแจ่มใสครับมัน ตกบ่ฝนมะเร็ง
ตกก็แล้ว
ตกแล้วก็ลุยได้จากมะเร็งเนาะ
ลุยแล้วถ้ากระปุก ไปจานได้ก่อน
ออกล่าพี่น้อง ดึกดื่นถึงคืนเพิ่นบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย ออกล่ากบล่าเขียด ซ้ำกระซือผู้ <laughs>
<laughs>
ผูกงัวพอได้มาผูกในป่าในดอนของจองเจง
งัวไอ้ใบ หมูน้อยพัดไปเลยผูกมัน
อืม
อันนี้ดอกบัว
เออนี่บ่
อืม
อืมหลายนี่
เล่เฮือนละ ไปบ่ฮะ
โอ้ ไปพุ่นบ่ใช่บ่ไปพี่เมนบ่ไต่คันพี่
จะไต่ยังไงจะไต่ได้บ่
เอ้าบ่มีคันบ่นี่
มันมีคันได้จะน้ำ
เด้นี่
เออเอ๊ะเด้
<laughs> ไปพี่มันก็โค้งเลยเนาะ
โอ้
โอ้ ป้าป้าหอนแต่น้ำก็ ซื้อดอกบัวพี่น้องหมักบัว หลายลีนี่
อืม
เผื่อมีเนาะ
อืม เด้
โอ้เป็นห้องแล้วนี่
กบได้บ่
ผมไม่ได้ขี้อองยังแล้ว
โอ้ ขักแท้
<laughs> อ้าวผมไม่ได้เนาะ เด้นี่นะ เด้มันไม่ได้เลิก โอ้ดอกนี้มันจะมากันหอยนะ นี่ทำไม่ได้เลิกเนาะ
มันมีกระปุกนี้
เอ้ ย ว้ายเกือบขาดแล้วบัดนี้พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> คุ้มอยู่บ่นี่เนาะเกือบขาดแต่ผู้ เกือบขาดแล้ว
ขาดเลย
ซื้อมาบวกเกือบขาดพี่น้อง ขาดก็ดึงออกเลยนี่
ขาดแล้วคือกัน
ขาดแล้ว <laughs> จะซื้อเกือบใหม่แต่บัดนี้พี่น้อง เป็น <laughs> แบบนี้เลย <laughs> คู่มันแบบนี้แต่ตัวนี้ แบบนี้ อ่ะไป ใช้เทียงไปจอดนั่นบ่
อันนี้
จะไปเด้อคอยถ่ายอยู่นี่เด้อ <laughs> เอาผู้เดียวบ่ได้บ่ บ่
บางที
ไปยังนั่น
ชื่อดอกบัว
นี่อะไร
ชื่อดอกบัว
เดี๋ยวเพิ่นลงอยู่หั่นน่ะ
เออ
มีอยู่บ่
ลูกค้าสั่งจนจะได้พอกันหรือบ่
บ่
มันแก้น้ำมันอยู่
เออ
จังหวะลองร้องเก็บไปนี่มันแก้น้ำบ่ทัน
เก็บเก็บด้วยฮะ เขาสั่งเท่าไดฮะ
ได้เก้าสามสิบพอกันหรือบ่ แล้วเนาะ เดี๋ยวเก็บขึ้นก่อน
เออ
อืม
เดี๋ยวบอกพอพายพอได้ไปกินกันนี้ได้
โดย
อีกจักชามสี่มือเท่
อืมยังบ่แก่เนาะ
อืม
อืมอย่างนี้แบบ มันเบิดบางที่นี่เด้เก็บเบิดบางงาน สงกรานต์มาที่นี่น่ะ
มีมีหนองเดียวนี่บ่
อืม
เก็บใช้จะเก็บดอกมันนี่
แล้วเก็บบาทมัน
อืม
เก็บขายมากนี่มาที่นี่เด้
อืม
บ่
บ่
ก็มันก็หยุดช่วงนึงกำลังเริ่มไหมบัด
โดย
มันก็เป็นติดติดกว่าไปแล้วมันแก้น้ำบ่ทัน
เพิ่นจ้าพามาแน่เพราะว่า
บ่อยากใส่เหือใส่หยังบุกรถเนาะ บ่ได้เลิกปานใดน้อง
มามาเองดูเด้ก่อนสิบ่จัก
ให้พามาว่ะเพิ่นอยากกินดอกบัว
บ่ว่าบ่จักเจ้าของเด้
เพิ่นอยาก
เฮาบ่จักเจ้าของว่ะ
ว้าบ่จักจังกะชี้บอกอยู่เด้
บ่
เดี๋ยวจะบ่จักเจ้าของ
อืม เพิ่นอยากดอกบัวพาไปซื้อแน่เพราะว่า
<laughs>
พามา
หลายอยู่เนาะ
อืมไปกินอยู่ดอกมาเที่ยวตัวเที่ยวมาเรื่อยมันแก่บัน โตบ่ยากให้ใครพามา
<laughs>
มาเองบาทนี่
มาเองก็ได้
แม่น
อืม
เป็นตลอดบ่นี่ มันเป็นตลอดบ่
อืมนี่นะเป็นเป็นช่วงที่ว่าแหละ มันแก่น้ำบ่ทัน
อืม
มันกินโอ้ยหลายเลยเก็บขึ้นไปอ่ะ
โดย
เทื่อละสอบสองสอบเนาะลำบากมือเยอะ บ้านนี้มันก็ หยุดเป็นดอกพักหนึ่งแล้วเพื่อมันแก่อีกนะ
ผู้พี่น้องมันกำลังเก็บอยู่
บริสุทธิ์กินเอาแหละเนาะเถอะ
<laughs>
ดังผู้หนึ่งสี่ห้าสิบผู้ห้อยเบิ่งบ่ได้บัวมันยังบ่บาด
เขาเขาซื้อไปขายต่อแน่เนาะ
บ่เขาสั่งมากินในบ้านนี่แหละ
อืม
ถึงว่าอยากหยุดให้มันแก่เต็มที่เองสิเก็บมือบุญนี้ว่ะ
แม่นแม่น
บาดไปมันบ่ทันได้หยุดแล้วไป
คนมาสั่งตลอดติ
เออ เอาขึ้นกินแน่
เขาแม่มาจอนพูทำไม ตากแดดนี่บ่
อืมอยากโลนะ
โอเค
ไปทางผมแล้วไปจุยตั้งแต่
อยากแล้ว อุ้มไม่อยู่แล้ว
ไปไปย่างก่อน
โอ้ยให้ย่างก่อนนี่ให้
แม่นจะนำทาง ไลฟ์สดพร้อมได้นี่นะ
ละชุดพร้อม
<laughs> ถ่าย
ไปจุดไปกลางกลางมาตัว
<laughs> ถ่ายคลิปไปนำ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาที่ดอกบัวเด้อ
<laughs> ไม่จอนโฆษณาเลยพี่น้องเอ้ย เอาโปรโมทนะโปรโมทนะโฆษณาด้วย
บ่อันเฮาบ่เว้าแล้วติ
<laughs> โปรโมทด้วยแม่จอน
มาเด้อมาซื้อดอกบัวสบายดีเด้อดอกบัวในน้องนี่เด้อมาขายชุดได้
<laughs> พิธีขาย <laughs> ขายเครื่องให้หน่อยเนาะ
ดอกบัวเพิ่น
บ่แม่นดอกบัวเฮาหรอบ่
ดอกบัวเฮาดอกบัวผู้อื่น
<laughs>
ขอกินน้ำเพิ่น
แม่น นี่ประเทศกำลังกินอยู่พี่น้อง
ไปไว้ไว้บ่ได้กกมันหัก
แม่น
ดอกมันก็มันต้องใจเย็นนะ
ผู้พี่น้องมากำลังบานคักเนาะ
ลงมาหาแล้วมันบด ได้คู่กันแล้วมันจะปุ๊บ
แม่นแม่น
ไปขายขายมือปูนติ
ตอนนี้ฮะกำลังรอเพิ่นเก็บบัวให้พี่น้องเอ้ยเนาะเออเจ้า โอ้แม่จอนก็ได้ <laughs> คือหมอแว่นกันแดดมานำ น้องเบงคือหมอแว่นกันแดดมานำเหี่ยว
ฮะ บ่อยากเอามา
เหี่ยวมา <laughs> บัวหลายหลายพี่น้อง
โอ้ย เนี่ยเอามาก็อ้ายก็ลงกับว่าบ่จื้อเฮาอีกแล้วใช่ไหมตา
<laughs> มีปิงบ่ในหนองนี่ เออ จะลงชิมบ่จับจะบ่ซะ อืม หากะฮู้พี่น้อย ควรและบวมหลายเนาะแม่จอน
อืม
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว ปีไปปลายๆได้พี่น้องปีกว่า ปีกว่า ออกลายปานนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
ยังบ่ฮอดสองปีครับเพิ่นว่าเพิ่นเอามาปลูก <laughs> อ่ะรอเพิ่นเก็บมาส่งให้พี่น้องเอ้ยเนาะเลยไปพบไปพ้อกันเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย โอเคนะพี่น้องเนาะ อ่าบ่พอซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นอ่า มันแก่บ่ทันว่าซั่นเนาะเพิ่นเก็บได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ยทางลูกค้าเพิ่นสั่งหลาย ได้เท่านี้แหละพี่น้อง <laughs> กับคุณนำคุณแม่จอนเพิ่นแหละพี่น้องใช่แม่จอนเบิ่งดูหะ เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเด้อ
เย่
บ่ได้เสียเงินเสียคำดอกพี่น้องเพิ่นให้กินฟรีเพราะว่า อ่าคนรู้จักกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีกจัก สองสาม มื้อสิมาซื้อซอยเพิ่นเนาะแม่จอนเนาะ
เลย
โดยโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาเทก็สิขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยสบายดีไหมจอน
สบายด
โดยสบายดีพบพ้อ
ี
อี พี หน้าพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสำหรับคลิปนี้บาเทขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี